ทุกคนวิดีโอนี้เนี่ยจะมาอัปเดต แล้วก็เพิ่มเติมรายละเอียดนะคะ เกี่ยวกับคำสั่งของศาลสูงสุด ในคดี birthright citizenship นะคะคำสั่งของศาลสูงสุดเนี่ยเขาไม่ได้ยกเลิก birthright citizenship นะคะเขาแค่จำกัดหรือว่า limit คำสั่งของศาลเบื้องต้นที่บล็อกคำสั่งของทรัมป์นะคะ แล้วเขายกเลิก nationwide injunction นะคะ เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังว่า nationwide injunction คืออะไรนะคะ ตอนที่ทรัมป์เซ็น executive order ในวันแรกที่เขาเข้ามาเป็นประธานาธิบดีเนี่ยเขาเซ็นคำสั่งว่าเด็กที่เกิดในอเมริกาที่เกิดจากพ่อแม่ที่ไม่ได้เป็น U S citizen หรือไม่มี green card เนี่ย เกิดจากพ่อแม่ที่อยู่แบบผิดกฎหมาย หรือว่ามีวีซ่าชั่วคราวเนี่ย จะไม่ได้ U S citizen อัตโนมัติเหมือนแต่ก่อนนะคะ แล้วก็มีรัฐ ยี่สิบสอง รัฐนะคะ คือเขาก็ยื่นฟ้องต่อศาลเบื้องต้นนะคะ เขาบอกว่าอันนี้เนี่ยผิดกฎหมายศาลเบื้องต้นเนี่ยก็เห็นด้วยนะคะ ก็เลยมีคำสั่งบล็อกคำสั่งของทรัมป์นะคะ ทั่วประเทศนะคะ ก็คือบล็อกคำสั่งของทรัมป์ nationwide injunction นะคะ nationwide injunction ก็คือคำสั่งของศาลที่ออกมาปกป้องมาบล็อกคำสั่งหรือนโยบายหรือกฎของรัฐบาลไม่ให้มีผลทั่วประเทศนะคะ ยี่สิบสอง รัฐเนี่ยมีคนร้องทุกข์ใช่ไหม แล้วศาลเบื้องต้นเนี่ยก็เห็นด้วย ก็เลยมีการออกคำสั่งบล็อกคำสั่งของทรัมป์แต่ไม่ใช่แค่บล็อกแค่ ยี่สิบสอง รัฐ แต่บล็อกทั่วประเทศ ก็คือบล็อก nationwide injunction นะ แล้ววันนี้เนี่ยศาลสูงสุดเนี่ยก็ได้ออกมาตัดสินให้ทรัมป์ชนะ ก็คือบอกว่าศาลเบื้องต้นเนี่ยไม่สามารถที่จะบล็อกคำสั่งของทรัมป์ได้ทั้งหมด ก็เลยยกเลิก nationwide injunction นะคำสั่งของทรัมป์เนี่ยจะมีผลแค่ ยี่สิบสอง รัฐ คือมีผลแค่บางส่วน บางส่วนที่ไม่ได้ยื่นฟ้องเนี่ยก็จะไม่มีผลนะคะที่เกิดใน ยี่สิบสอง รัฐเนี่ยก็ยังจะได้ U S citizen เหมือนแต่ก่อนนะคะ ได้แบบอัตโนมัติเหมือนแต่ก่อน แต่ว่าศาลสูงสุดเนี่ยให้เวลา สามสิบ วันนะคะ ให้เวลา สามสิบ วันให้ทรัมป์ไป issue guideline ก็คือไปออกกฎออกแนวทางในการใช้คำสั่งนี้ แล้ว สามสิบ วันเนี่ย ถ้าเกิดว่ามีใครหรือมีองค์กรไหน หรือว่ามีรัฐไหนที่ยื่นฟ้องต่อคำสั่งของทรัมป์เนี่ย ก็จะเอาขึ้นไปที่ศาลสูงสุด แล้วก็จะได้รับการยกเว้นนะคะยก แต่ถ้าหลังจาก สามสิบ วันนี้แล้วเนี่ย ยี่สิบแปด รัฐนั้นน่ะ เด็กที่เกิดใน ยี่สิบแปด รัฐนั้นเนี่ย ถ้ามีคนใดคนหนึ่งหรือทั้งคู่เนี่ยมี U S citizen หรือว่ามี green card เนี่ย ถึงจะได้ U S citizen เท่านั้นนะคะ ผลที่จะกระทบตามมาเนี่ยก็คือ ต่อไปนี้ก็จะมีคนเนี่ยยื่นฟ้อง file lawsuit ฟ้องรัฐบาลเนี่ยกันเยอะแยะมากมาย เพราะว่ากฎหมายนี้ไม่ได้ยกเลิกนะคะ คือศาลเขาก็ไม่ได้ปิดช่องทางทั้งหมดนะ คือใครที่อยู่ในอเมริกาเนี่ยก็ต้องไปฟ้องกันเอาเองอะ่ะ คือใครที่ไม่ได้อยู่ใน ยี่สิบสอง รัฐเนี่ย ก็คุณก็ต้องไปไปยื่นฟ้องเอาเอง มันก็คือมันไม่ได้ง่ายแบบได้มาอัตโนมัติเหมือนเมื่อก่อนแล้วโดยที่ไม่ต้องทำอะไรอะ่ะ แต่ถ้าใครที่กำลังจะคลอดลูกในวันสองวันนี้ในอีกไม่กี่อาทิตย์นี้เนี่ย ภายใน สามสิบ วันนี้ก็ยังได้อยู่นะ แต่หลังจาก สามสิบ วันนั้นแล้วเนี่ย ก็คือถ้าไม่ได้อยู่ใน ยี่สิบสอง รัฐนั้น ก็ต้องไปฟ้องเอาเองอะ่ะ